วันนี้นะครับผมได้รับการติดต่อจากมนุษย์ต่างดาว เขาให้ ยู เอฟ โอ ผมมา เพื่อมาทำการ จับคน ไปขาย แกไปก่อนเลยคนแรก อย่าให้คนอื่นเห็นอย่าให้คนอื่นเห็น รีบขึ้นไปดิเฮ้ยนาย ช้าจริงๆ ขึ้นไป อ่ะ <laughs> หายไปแล้วแล้วเขาก็ให้เงินผมมา เป็นยังไงอาชีพนี้สบายมาก เมื่อคืนกำลังนอนอยู่ดีๆ มนุษย์ต่างดาวมาเคาะหน้าต่าง บอกว่าให้ยืม ยู เอฟ โอ เอาไปจับแล้วผมมีดาบได้ยังไงเนี่ย ดาบมาจากไหนนายมีดาบไหมข้างหลัง ไม่มีนี่ เรามีดาบได้ยังไง มันคืออะไร หมวก ใส่แล้ว คูณ หนึ่งจุดแปด เงินกับคูณ หนึ่งจุดห้า ดาว อืม อ้าวผมมีหาง เดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้มีดาบตอนนี้มีหางใส่พร้อมกันสองอันได้ด้วย หางคูณ สองจุดสองห้า กับคูณ หนึ่งจุดแปด ดาว อัปเกรดได้ด้วยอีก อัปเกรดไงเนี่ย อัปเกรดอัปเกรดไม่ได้ ไม่รู้ว่าใช้อะไรอัปเกรดโอเคไม่เป็นไร เอาละ จับตัวนี้ไป อ๋อมนุษย์แต่ละคนมีความยากในการจับบางคนดาวสีเขียว เฮ้ยเสร็จหรือยังตรงนู้นมาจับตัวนี้ก่อน ทำไมไม่ขึ้นไป ทำไมแกไม่ขึ้นไปแกเต็มแล้วนะเนี่ย เอ้า ช่างมันออกมา คนนี้ นั่นแหละ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยง Robux อีกแล้วเหรอ Legendary Neon หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Luck ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือคืออะไรอ่ะ เอามาลองตัวหนึ่งสิ เป็นผึ้ง แต่มัน Legendary หมดเลยไม่ใช่เหรอตรงนี้ Legendary นะฮะ คูณ ยี่สิบเอ็ด เงินบวก เจ็ดร้อยห้าสิบ Energy งี้แสดงว่าจับได้เลยใช่ไหมเนี่ย อย่างรวดเร็ว โอ้ทีเดียวเลย Easy เลยอย่างนี้ ร่ำรวยเงินทอง ขอบคุณมาก ยู เอฟ โอ เอ้ยมนุษย์ต่างดาว ที่หางานให้เรา ไปไปไป เอา หางหายกลายเป็นเขายูนิคอร์น <laughs> มันเปลี่ยนให้เองเลยใช่ไหมเปลี่ยนตามระดับความอันนี้ความแรความหายาก ไงน่ารักไหมโมโนโนเกะยูนิคอร์นอ่ะจับไปคนนี้ ยู เอฟ โอ มันลำเล็กเกินมีใหญ่กว่านี้ไหมเนี่ย ใน common คืออะไรกระต่ายเหรอ <laughs> ทำไมกระต่ายเหมือนแมว ได้กระต่ายมาอ๋อยิ่งซื้อก็ยิ่งได้อันนี้เอกตรงนี้ อ๋อเพื่อปลดล็อกการเทรดเหรอ ไม่เข้าใจแฮะ เอาสัตว์เลี้ยงมาอีกตัวแล้วกัน มา ใส่ได้สองตัว โอเค พอดี โอ้ท่าเดิน ท่าเดินแบบ <laughs> ท่าเดินกวนมาก เหมาะแก่การพาไปอยู่กับเอเลี่ยน นี่คนหนึ่ง เดินกวน ไปไปอยู่บนนู้นเลยไป ไปคุยกับเอเลี่ยน อือหือ หมู่บ้านนี้เป็นอะไรเนี่ยแต่ละคน เดินได้กวนมาก ดูท่าเดิน อยู่กับเอเลี่ยนเลยไป เรียบร้อย โซนต่อไป ใช้ หนึ่งพัน เรามี หมื่นหกพัน ได้ไอเทมมาเพียบเลยฮะ ทุกครั้งเหมือนจะ drop ไอเทมหมดเลย ทำไมมี ยู เอฟ โอ สองอันน่ะ เอามาจากไหน เปิดก่อน ได้เงิน ยู เอฟ โอ มาอย่างนี้เนี่ยสองอัน คูณสองอ๋อ ยู เอฟ โอ บวกอีกอันหนึ่งอันนี้ ยู เอฟ โอ สองตัว สองอัน อ่ะ ใส่สัตว์เลี้ยงได้ห้าตัว โอเค อ่ะฮะ อ่ะทีนี้ก็มี ยู เอฟ โอ สองอันแล้ว มันมีความระดับความแรของมนุษย์ ที่จับยากจับง่าย สีเขียวน่าจะยากขึ้น มีเลือดอยู่พันหนึ่ง โอ้ แป๊บเดียว แป๊บเดียวเท่านั้น เงิน เงิน อ่ะ แสนเก้าไปแล้ว ไปโซนต่อไป ไปอย่างรวดเร็ว หมู่บ้านนี้คนมีหาง หมู่บ้านคนมีหาง จับไป ราคาน่าจะดี สัตว์เลี้ยงเท่าไหร่เนี่ยตรงนี้ สัตว์เลี้ยงห้าหมื่นโอ้โห เพื่อนทำไม ยู เอฟ โอ สี่อันเลยอะ What มันมีมากกว่าสองอีกเหรอ หางแมวอีกแล้ว อันไหนคือ ยู เอฟ โอ เพิ่ม อ๋อ นี่ไงบวกอีกสอง มาสี่อัน ยู เอฟ โอ เต็มที่ สามพันตรงนี้ อันนี้ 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 เรียบร้อยแป๊บเดียวสี่คน ยู เอฟ โอ สี่ลำ ทำงานได้ดีมากพวกนาย ตอนนี้มีเงินสามล้านแล้ว ไปโซนต่อไป โซนในเมือง นี่คนหรือซอมบี้เนี่ย ยู เอฟ โอ เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ มัน customize ได้ใช่ไหม นี่ไง อ๋อ อัปเกรด เอาเงินมาอัปเกรดก่อน อัปเกรด ยู เอฟ โอ อัปเกรดไป อัปเกรด อัปเกรด เพิ่ม energy เพิ่มความจุ เรียบร้อย หมดแล้วเงิน มา นี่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  เจ็ดดาวสีน้ำเงิน ระดับความหายาก หายากมาก นี่มันชุดอะไรเนี่ย ไปอยู่กลางทะเลทรายหรือไงมโนโนเกะ เรียบร้อย ยี่สิบกว่าล้าน โอ้โห เฮ้ย สัตว์เลี้ยงลืมเลย สัตว์เลี้ยงมาก่อน โอ้ไม่ common ไก่เนี่ยนะ เอาอีก เอาอีก อะไรไซตามะมา map นี้ได้ไง อยู่ผิด map หรือเปล่า ไซตามะต้องไปต่อยกำแพงสิ จอดนั่นแหละดีมาก กว่าจะจอด เอามา เอามา ใส่ได้กี่ตัวนะห้าตัวใช่ไหมสัตว์เลี้ยง epic epic เย้ อ๋อเต็ม ความจุเต็ม pink ลบไป uncommon อันนี้คือ epic ใส่ไป อ้าว ผมซื้อที่ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มแล้วไม่ใช่เหรอ ใส่สัตว์เลี้ยงที่ห้าตัวเนี่ย ไม่เห็นมันเพิ่มขึ้นเลย เอ้าซะงั้นเอาช่างมัน อุตส่าห์เปิดมาเดี๋ยวดูอันนี้ก่อน เท่าไหร่ คูณสามสิบเก้าครับ โอ้ยดีกว่าอันนี้อีก ดีกว่า Robux อีก โซนต่อไปห้าสิบล้านแป๊บเดียว จับมาสักหนึ่งคน แบบหายากๆ มีไหมแถวนี้ ไม่มี มีแต่ธรรมดา เอาไป ไป แยกกันจับ แยกกันจับ เอ้ย สีเขียวตรงนี้ มา พอดีเลย เฮ้ ไป ส่งให้เอเลี่ยน รับเงิน ไปเลยครับ ไปเลยครับ โอ้ ห้าสิบสองล้านแล้วไปแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้สีเขียว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้มา คนหรือซอมบี้เนี่ย เหมือนซอมบี้เลย อืม ไปละ หมู่บ้านนี้ เอ้ย นี่อันหนึ่งนี่อันหนึ่ง เห็นไม่ได้เลย หมดแล้ว ไปละ ไปดีกว่า หมู่บ้านต่อไป ห้าสิบล้าน ข้างหน้า หนึ่ง billion ฮะ นี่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 สีฟ้า สีฟ้า ต้องมาแย่งกับเพื่อนอีก อ๋อ ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มคืออันนี้เหรอ อ๋อ ไม่เอาละ พอละ พอละ ซื้อไปเยอะแล้ว อ่ะฮะ อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดไป อ่ะ อ่ะ หมวกอะไรอีกแล้ว นี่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 สองล้าน อัปเกรด ยู เอฟ โอ เอาให้เต็มไปเลยอันนี้ อืม Neon Pink ยู เอฟ โอ อัปเกรดให้เต็มไป เต็มไป เป็นนีออนฮะ เงินมาเงินมา เจ็ดร้อยกว่าล้าน แป๊บเดียว มีอีกไหมมีอีกไหม มนุษย์หายากมีอีกไหม เรียบร้อย โซนต่อไป มา มีกี่โซนเนี่ย ใกล้หมดแล้วครับ อีกนิดเดียว หนึ่ง สอง สาม อีกสามโซน นี่นี่นี่พอดีเลย ยี่สิบแปด ล้าน อัปเกรดสัตว์เลี้ยง ยังไม่ได้ มันน่าจะใช้อย่างอื่นอัปเกรดแน่เลย อ๋อ อันนี้หรือเปล่า เนี่ย เหรียญโทเค็นเนี่ย หรือไม่ก็อัญมณีนะฮะ โห เริ่มนานฮะตอนนี้ ดูสัตว์เลี้ยงหน่อยอยู่ไหน โซนนี้ ไม่มีเหรอ อ๋อ นี่ไง เท่าไหร่ ห้าร้อยล้าน ตังไม่พอ มี legendary มี godly มา โอ้โหโอ้โหไปได้แล้วนี่ โซนต่อไป อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน ยังค้างอยู่ โซนต่อไปไหนมีใครหายากๆบ้าง ดูดาว ดูดาว สีเขียวสีนี่น้ำเงินมาเลย อ่า เพื่อนก็อยู่ โอเค สัตว์เลี้ยงตรงนี้ สิบ billion ซื้อได้ตัวหนึ่ง Epic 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 Legendary เย้ วู้ ดวงมาดวงมาวันนี้ Legendary เท่าไหร่ คูณเก้าสิบเลย ตัวนี้ออกไปเลย ตัวนี้ออกไปเลย มี boost อะไรอีก boost token boost ดาว boost โชค ไม่ต้องอะเอาแค่เงินนี่แหละ ห้าร้อย billion เอ๊ะ อ๋อ เพิ่งเสร็จเหรออีกอันหนึ่งเมื่อกี้ เงิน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  อืม อัปเกรดได้อีกไหม ยู เอฟ โอ อัปเกรดไป พลาสมา โอ้ นี่นี่นี่ ใครเก็บไปไม่หมด เหลืออยู่นิดนึง อ้าว ตรงนี้ใช้เป็นเอเลี่ยนครับ เก็บจากไหน โทเค็นนี่ไง อ๋อ หนึ่ง trillion เท่ากับหนึ่งโทเค็น หนึ่ง trillion อัปเกรดไป อัปเกรด อ๋อ ต่อไปต้องใช้เป็นโทเค็นแล้ว เรียบร้อยไป เท่าไหร่ ห้า trillion ครับ โอ้โห นี่มา นี่มา สี่ตัว ครบไหม ครบนะ ไปได้แล้วเนี่ย แป๊บเดียวเอง อ๋อ ต้อง rebirth ผมนึกว่าแลก เป็นการ rebirth โถ่เอ้ย โอ้ rebirth เหรอ โอ้ ไม่อยาก rebirth เลย อ่ะ โอเค ค่อย rebirth แล้วกันนะฮะ เสียดาย rebirth คือต้องเริ่มใหม่หมดเลยอะ อุตส่าห์เล่นมาตั้งนาน เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ